ขาวที่เซ็นไว้ฝากแฟนไม่เจ้าใจแน่กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้หากเขาแน่ให้ใจก่อนกินให้ร้อนให้ลืมเจ้ากินให้เมาเพื่อลืมง่ายบ่มีเงิน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะทาดา Hello สบายดี Hello everyone welcome back to my channel สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง เซ็นเหล้าให้เขาจ่ายนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องต้นหอมผักชีมากเลยค่ะ ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะ ก็เพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะได้ข้อคิดและทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะเซ็นเหล้าให้เขาจ่ายนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือคุณตุ้ยกลางนานะคะ แล้วก็อากอยนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็คืออาลีจักเดนะคะ เพลงนี้นะคะจะเพราะจะซึ้งจะสนุกแค่ไหนเราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ <laughs> บักสองสาว โอ้ยขี้เมาหลวง ขี้เหล้าหลวงนะคะ สถานที่ถ่ายทำสวยมากค่ะ
กินเหล้าจนเมาไม้ตั้งแต่มือเจ้าจากกันไปตั้งแต่มือเจ้าบ่สนใจไปกับคนใหม่คนนั้น บ่อยากจะคิดหลายเพราะอ้ายมันคนบ่สำคัญที่กินเหล้าอยู่ทุกวี่วันเพื่ออยากจะลืมเจ้าให้ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวดเส้นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วคอยจ่าย
แปะโป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจ่ายค่ะ
ไอ้เมาทุกวันคงบ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังหักและยังห่วงใยอยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะ ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้ฝากแฟนไม่เจ้าใจแน่กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้หากเขาแน่ให้ใจก่อนกินให้ร้อนให้ลืมเจ้ากินให้เมาเพื่อลืมง่าย
เข็มขัดเท่มากเลยนะคะ โอ้ยเขามีผู้บ่าวคนใหม่แล้วค่ะ
บ่มีเงินดอกเส้นไว้
มัวแต่กินเหล้านั่นแหละเป็นไงล่ะ
ฝากเขาใจให้อ้ายแน่คนขี้แพ้มันเจ็บหลายฝากเขาใจให้อ้ายนำกินลบล้างความทรงจำเพื่อตอกย้ำคำสัญญาถือเเป็นค่ายอมใจอ้ายที่เจ้าทิ่มบ่หัวซาฝากขอบใจเขาล่วงหน้าปรารถนาให้สมหวังบ่มีหยังให้เป็น
ล็อกไฟแน่
บ่ได้หวังให้เจ้านั้นคืนกลับมา ถึงวันนี้อ้ายนั้นจะมีน้ำตาบ่ต้องเป็นห่วงอ้ายดอกการด่าที่ผ่านมาอ้ายนั้นบ่มีค่าอ้ายฮู้ดี
อาก้อยอาก้อย
กินเหล้ามื้อนี้คอยมันลืมความหลัง ความมักที่พังคอยมันลบล้างไป มันอาจจะสวยอีหยังบ่หลายแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดได้ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวดเส้นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วค่อยจ่าย
เป็นมาสองขวดนะคะแล้วค่อยจ่ายค่ะ
อ้ายเมาทุกวันคงบ่เป็นหยัง ถ้าเจ้ายังฮักก็ยังห่วงใย อยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะ
ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้ฝากแฟนไม่เจ้าใจแน่กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้หากเขาแน่ให้ใจก่อนกินให้ร้อนให้ลืมเจ้ากินให้เมาเพื่อลืมง่ายบ่มีเงินดอกเส้นไว้ฝากเขาใจให้อ้ายแน่
อ่ะอ่ะอ่ะ แซ่บบอ
ค่าเหล้าแพ้มันเซ็นไว้ฝากเขาใจให้อ้ายนำกินลบล้างความทรงจำเพื่อตอกย้ำคำสัญญาถือเป็นค่ายอมใจอ้ายที่เจ้าทิมบ่หัวซาฝากขอบใจเขาล่วงหน้าปรารถนาให้สมหวังบ่มีหยังให้เป็นห่วง
ถ้าตอนยังกินเล่นใจก็ฝากเข้าใจให้อายในค่าเราอย่ากินให้ลืมความหลังเธอพอมีเงินตกเส้นเอาตัวอายมันไปก็ทุกข์บ่มีปัญญาสีใดเจ้าน้องไปให้เขาที่ใดเจ้าไปสุดอายตัวกลายไปขี่เมา
โย่ โย่
พอเอาดีกรีมาล้างหัวใจผู้หนึ่งจะไปในช่วงหนึ่งมันอาจบ่ดีที่สุดแต่พอมันเท่าในนิดหนึ่งฝากเขาไปใจให้แน่ด้วยว่าทุกคนจะแป๊บหนึ่งมันยังคิดฮอดคิดถึงอยู่เลยมาเซ็นเหล่าคาดีแล้วแต่พวกงามๆบ่ตอนแรกอายแล้วคนนำตำไอ้ไม้ก็ทุกหน้าตาลำดับไปหากับเขาต่อแม่กำคำบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องมาถามบ่ต้องมาคิดนำสิ่งเดียวที่ตาต้องทำตอนนี้ก็คือเข้าใจค่าเรา
ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้ ฝากแฟนใหม่เจ้าจ่ายแน่ กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้ ฝากเขาแน่ให้จ่ายก่อน
ฝากจ่ายให้ก่อนมาซ่าน
กินให้ร้อนให้ลืมเจ้า กินให้เมาเพื่อลืมง่ายบ่มีเงินดอกเซ็นไว้ ฝากเขาจ่ายให้อ้ายแน่ คนขี้แพ้มันเจ็บ
ค่าเราขาวที่เส้นไว้ฝากเขาใจให้อายนำกินลบล้างความทรงจำเพื่อตอกย้ำคำสัญญาถือเป็นค่ายอมใจอายที่เจ้าทิมบ่หัวซาฝากขอบใจเขาล่วงหน้าปรารถนาให้สมหวังบ่มีหยังให้เป็นห่วง
บอกแฟนใหม่เขาให้มาจ่ายค่าเหล้าให้หน่อยนะคะ มีแค่ขี้มูกด้วยโอ้ย ผู้บ่าวอันนี้ก็ได้เนาะ <laughs> จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงเซ็นเหล้าให้เขาจ่ายนะคะ เพราะมากเลยนะคะกับ3หนุ่มนะคะ คุณตุ้ยกลางนาเนาะอากอยแล้วก็อาลี่จักเด้นะคะ เพราะมากเลยนะคะ ยังแค่ฝากติดตามผลงานของเราศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องที่ปล่อยนะคะ นั่นก็คือช่องของ ตุ้ยกลางนานะคะ ก็เพราะมากเลยนะคะ ก็เป็นเพลงสนุกนะคะ แล้วก็ จะขำดีหรือว่าจะสงสารดีหรือว่าจะอะไรยังไงดีแต่เพราะนะคะ MV น่ารักมากเลยนะคะ ถ่ายทำสถานที่ถ่ายทำก็แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ก็ ขอให้เพลงนี้นะคะ ยอดวิวเยอะๆนะคะ ปังปังปังปุริเย่ไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังช่องทาง YouTube นะคะ คุณตุ้ยกลางนาด้านบนนี้เลยนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ แล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่นั่นเองค่ะ หากคลิปนี้วิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่นะคะ reaction เพลงไหนชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมา reaction ให้นะคะ เพลงไหนนะคะที่สามารถ reaction ให้ได้เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้เจนนี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากเขาใจให้อ้ายนำกินลบล้างความทรงจำเพื่อตอกย้ำคำสัญญาถือเป็นค่ายอมใจอ้ายที่เจ้าทิมบ่หัวซาฝากขอบใจเขาด้วย